บางคนชอบฟังธรรมนะฟังไปเรื่อย ฟังเช้าสายบ่ายเย็นกลางคืนก็ฟัง อย่างนั้นใช้ไม่ได้หรอก ต้องมีเวลา ดูของจริง ดูกายดูใจของตัวเองไป เอาแต่ฟังธรรมมัน ไม่เข้าใจหรอก ธรรมะเรียนไม่ได้ด้วยการฟัง ด้วยการอ่าน ด้วยการคิด เราฟังเราอ่านเราพิจารณาไตร่ตรองอะไร เพื่อให้รู้วิธีปฏิบัติเท่านั้น พอรู้วิธีปฏิบัติแล้วต้องลงมือทำให้มาก เจริญให้มาก